Let's go.
เบ้
จริง
มึงดูยังไงว่าใหญ่ปะ
เบ้
รู้ว่ามันซ่อนลูก
เหี้ยอะไร
ออก ออกแล้วไปนี่ใหม่ได้ไหมสร้างได้ใหม่
ทำไม
มึงไม่ได้เปิดตีเพื่อนนะไม่เลย
อืม
ล่ะ
เออ
ปาก
โหออกอย่างไวไอ้เหี้ย
กู
ชอบนะ
เอาไป
เลื่อนเมาส์ไม่ได้วะ
ขานะ
ไอ้เบ้กูเลื่อนเมาส์ไม่ได้ไหม
หายยัง
ไหนวะพี่
หายยัง
ไม่หาย
พี่
หายยัง หายยัง หายยัง
ออกฟังใหม่ดิ
หายยัง
ว่านะ
หายยัง หายยัง
ไม่หาย
หายยัง หายยัง หายยัง
หายไปแล้ว
ไม่หาย
หายยังวะ
อีก20 วิเดี๋ยวก็หาย
เดี๋ยวเดี๋ยวกันเดี๋ยวเรากัน
หายยังหายยัง
โอ้ยโอ้ยโอ้
หายยัง
เฮ้ยเฮ้ย
ยโอ้ย
หายยัง
เอาเวอร์เอาเวอร์
โอ้ย
หายยังอ่ะ
เอาเวอร์เอาเวอร์
เอาเลยเอาเลย
หายยัง
เอาเวอร์
เอาเลยเอาเลย
หายยัง
เอาเวอร์
หาย
เอาเลย
เอาเวอร์
ยังเฮ้ยทำไมหินมันเล็กกว่า
เอา
เอาเวอร์เอาเวอร์เอาเวอร์
ขวานวะไอ้เหี้ย ไอ้สัส วัดตึ้งฟาง
อ่ะได้แล้ว
ไป
อ้าวไอ้สัตว์กูออกมาแล้วไอ้เหี้ย
เอาออกออกออกถ้างั้นออก เหี้ย
โอ้ my god
ไอ้เหี้ยสรุปกูวิจัยมาแล้วเว้ยเหี้ยหินดีกว่าหินดีกว่าขวานนี่เหี้ย
ไปเลิก ไอ้เบ้
อะไรวะพี่
ไอ้เหี้ย
อะไรกันมึงต้องการ
เลื่อนหน้าจอ
โอ้
ไอ้เหี้ย
อยากรู้ไหมอะไร อ๋อ
ไหนวะ
ออกแล้วมันเข้าใหม่ไม่ได้
ไม่มีใครช่วยกูตีเลยไอ้เหี้ยกูตายแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงดู
มาแล้วไอ้เหี้ยกูเพิ่งได้ก้อนหิน
ไอ้เหี้ยฮาร์ดไอ้เด็กเหี้ย
ปล่อยปล่อยปล่อยมันตัด
ดูได้
อืมไอ้เหี้ยกูมาเล่นคนเดียวไอ้นี่ได้ไหมเบ้
พี่จะบอกว่ามันเป็นเพราะผมเหรอ
ได้ ไม่รู้อะ
ทดลองกันทดสอบกัน
เอา ไอสัตว์เลือดเหลือนึง
ไอ้ฮาร์ดมึงหิวมึงหิว
เลือดเหลือนึง
ไหนบอกสู้ได้
ดูได้เฮียกูตีเหลือ800แล้วเนี่ย
กูช่วยมึงตีไอ้เหี้ยมีของรีเลือดบ้างปะล่ะ
เฮีย
วันฮิตเลยครับผม
อ๋อ เหี้ยเชฟ
เนี่ยแร่
เปลี่ยนเปลี่ยนแร่ดิเว้ยแร่ทุกวัน
วิชาก็อยากจะดีเอา
ไป
ไม่นะ my friend แกทำอะไรพวกพ้องของฉัน เจอกูหมัดปืนอย่างยืด ไอ้เหี้ยตายซะ
ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไป เธอ
แจ๊
เหี้ยหาแล้วก็ผูก
จริง
ก็พี่โอ๊ตออกไปแล้วว่า
ไหนบอกมึงสู้ได้
ก็สู้ได้อะ
โตขนาดนี้ไอ้เหี้ยตอนเด็กๆขี้โม้มันยังไม่พอขี้โม้ตอนโตอีก
เดี๋ยวคอยดู เดี๋ยวมาติกูจะเปิดให้ดู แล้วกูจะสู้ให้มึงดู
เอาดิเหี้ยกูจะยืนดูอ่ะไอ้เหี้ย Battle Royale อะไร
เบเทอร์
ดึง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 ปะระปะปาปะปะปา
The Battle Royale
อืม ลูกปั้นไอ้ที่ถูลูกแก้วนี่กดได้ไหม
ได้ดิพี่
ไม่ได้
เราก็จะเริ่มใหม่อีกรอบ
เออเฮียถ้าเรารวมพลังงานสู้ได้อยู่แล้ว
เฮ้ยใส่ดู
ซาเต
ใจ
อุ้ยทำไมผมโดนต่อยอะพี่
เอา
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยคนในบ้านปฏิปักษ์ไอ้เหี้ยครับไอ้เหี้ยเว้ยโอ๊ตกำลังโดนสวิงกิ้งเหี้ยหลังจากที่ทหารโอ๊ตเดินกลับถึงแคมป์ฝั่งนู้น เอาเข้าไปขังด้วยล่ะ ทหารที่ไม่มีความรู้นั้นอันตรายพี่โดนไก่ทองเลยก่อน ว่าพี่เอาเรื่องอยู่ โอ้ยไอ้เหี้ยกูแตก
ก๊อฟทำไรอ่ะ กูเห็นนะ
อะไรก็นั่งกินเหล้าเฉยๆอะไร
ไม่ต้องมาปกปิดเลย
ไอ้ก๊อฟมันอมของหลวงอะเบ้
ก็มันอมกระโปงผมนี่แหละ
บุ๊ก
เฮ้ยของเบ้เป็นของหลวงงั้น
ของเบเป็นของทุกคน อือเป็นไงล่ะ
อ่ะ ไอ้เหี้ย
หนึ่งดอก
จะตายห่า
ผมหน้า ทำตัวเป็นในถั่วมึงอะ
ใครวะไอ้เฟิร์สเหรอ
เออ
เออ
ไม่รู้อะไรนี่
เฮ้ยขวานขีดของใครวะเนี่ยของไอ้ก๊อฟ
ขวานโก้กันได้
โอ้
ว้าว เดี๋ยวเจ๊
เหี้ยวันนี้เซตมาป่ะไม่ต้องเซตอีกรอบอ่ะโคตรตีเร็วอะครับเร็วชนิดที่ว่าไม่สามารถหยุดไม่ให้ฆ่าไอ้เบ้ได้เลย ไอ้เบ้แม่งไปเกิดใหม่เป็นสลามเลย
ยอด
ก๊อฟกูหาบ้านไม่เจอ
พี่ชายอะ
อยู่ใกล้ๆพี่อะ
ไปที่พี่ชายมาแล้วก็ไม่เจอเหมือนกันกูวนกลับมาสองรอบแล้ว
นี่อ่ะมันอยู่เนี่ยเบ้เนี่ยบ้านเนี่ย
นี่ ไปหลงป่า ได้ฉีดวัคซีนฟรี
โอ้ย
ไว้
เก็บเห็ดปะ
ไป เก็บเพชร เก็บอยู่เนี่ย
ไม่อยากจะเชื่อเลยไอ้เหี้ยเนี่ยแล้วแม่งได้เวลาแล้วที่เราต้องพูดว่ามึงแม่งโคตรไทยเลยไอ้สัสไปให้ผมลาออกอะนะ ในสภาเนี่ยก็ไม่มีอีกแหละ เองเองไอ้เหี้ย เหนื่อยกับมึงจริง ไอ้ก๊อฟยิงโดนกูไอ้สัสหยุดเลยมึงหยุดเดี๋ยวนี้เลย อันเนี้ยกล่องน่าจะหมดก่อนแล้ว
ไปแล้วเพื่อนๆลาก่อน
ไปไหน
นั่นไง
ออกธุดงค์ข้ามโลกหากล่องเปิดไปที่
โอ้
ไม่มีดิก๊อฟไอ้เหี้ย
ไม่มีเลยเฮีย
เป่าหมดแล้วมั้งไอ้ที่
เหลือแต่อาทิตย์
ต้องทำไงวะเนี่ย
เอ้ยนายกวนตีนนายกวนตีนที่ตาเห็นนั่น เอ้า ไอ้ฮาร์ป ไอ้ฮาร์ปเป็นไข้หวัดนก
มันเงียบตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอพี่
เดียว
ไม่ตอนแรกมาขยับมันวิ่งมาช่วยกูสู้อยู่เมื่อกี้เนี่ยไอ้เหี้ย
แต่มันก็ยังเงียบอยู่นะมันไม่ได้พูดนะ
เปิดฟัง
ใช่
มัน roleplay เป็นในเฟิร์สนะ
กูก็เลยเป็น
เอาไปก่อน
เอาไปก่อน ไอ้เหี้ยมันคิดว่ากูเป็นไอ้นี่เว้ยไอ้เบ้แบบว่าเต้นลูกสาวโชว์มันแล้วมันก็โยนเงินให้กูเรื่อยๆ
อาโกโก้อะ
กวนตีน
อืม
ร้อยฮะแต่
เหี้ย
ใครเอาหินมาทิ้งอะไรอย่างนี้มัน โอ้โห
ไอโอ๊ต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 มึงเชื่อกู
อืม ผมอยู่ไหน
ปล่อยตายวันนี้นะกู เอาละแหลกๆละ
โคตรเท่เลยอ่ะเยี่ยวลงมาเป็นก้อนหินเนี่ย
กูแหลกเกมกูแคสไปแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยไก่ทองมาช่วยกูด้วย
ดูดิไอ้ฮาร์มันยังเก็บ buff อยู่เลยมันไม่แบ่งคนอื่น
เมื่อกี้เก็บแบนเดียวเองนะ
เห็นป่ะ ตังไปไหนหมดวะ
อยู่ที่ส่งกูไปเอาที่3,000นะ
เดิน
สวย
อ่ะสวยตังหายไปได้อีก
เอ้ย
เอ้าเหี้ยทำไมตายกันสี่คนเรียงกันแบบเป็นลูกกระโปรงเลยวะ
มึงหยิบบินเลย
โอ้โห โยนไกลยังอ่ะ
มึงเจอ golem sniper ไอ้เหี้ย
โคตรหน่วย
เอ้ย เฮ้ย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 
เฮ้ยแชร์ damage ไอ้เหี้ยแชร์ damage ไอ้สัส กูยังชอบวิธีนี้เลย และชุบ ทุกคนเลย
โหงดูกระจัวไฟดิ เออ กูก็แค่หวังว่ากูจะปลอดภัย
ไอ้เหี้ยเขาอยู่บนเรือ
ไอ้ก๊อฟอยู่เป็นจุดสุดยอดพี่
เฮ้ยกูล่วงโอ้
ว่าแต่ก๊อฟไอ้เหี้ยหนีตามเขาขึ้นไปแล้วมึงอะ
อุ้ย
อืม
ใครฟันกู
วิ่งวิ่งเข้ามาทำไมอะต่อสู้เลย
ไอ้ก็มีไม้ปะ
กูตายกูเกิด
ไอ้กันไว้
ก๊อฟเฮ้ยเสียวหลัง
ไอ้เจ็บ
โอ้ยเยอะเละเทะไปหมดอุ้ย
อืม
หลบหนีหลบหนี ทำเอา ไอ้ฮาร์ไอ้เบ้งมีความสุขกับการดูมดตัวน้อยๆหลบหนีอ่ะ โอ้ยบันไลแล้วไอ้เหี้ยฮันเลือกชุบกูไอ้สัส หลบหนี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 กับเจ้ากู ไอ้เหี้ยเพื่อนบ้านเต็มไปหมดเลย
อ้าวกูรู้ ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า
ไอ้เหี้ย
ยืนติดฝั่งแล้วบอก
เอ้ย
เก็บไป
เออไอ้เหี้ยมีดบินนักราชไอ้สัส
เราดูว่าเราจะตก
ไอ้เบ้ไอ้เหี้ย ไม่อยากเชื่อเลยว่ะพอทำอย่างนี้ขึ้นไปเรื่อยๆกูตอนนี้กูเริ่มรู้สึกกูจะอ้วกแล้วว่ะ กูพุ่งตรงเลยกูมวนท้องแปลกๆอ่ะพอหันกลับลงไปแล้วกูเสียวตูดเสียวไข่แวบๆเลย
ไอ้เหี้ย
ตกเนี่ยพี่
ไอ้สัส มึงกำลังระบาดกูไอ้เหี้ย เฮ้ย เกิดมา
เยี่ยม
เอ๊ะเป็นอะไร
ไอ้สัส เหี้ย กูไม่ยอท่อ
หยอท่อ
เอ้ยไอ้เหี้ย
แต่เรามองไม่ทางแล้ว
หาจุกกู
แป๊บนึง ไอหาดแมวอยู่ไอ้สัส
อ๋อเรามองไม่เห็นเหี้ยเลยแล้วกูเดี๋ยวลงไปเหี้ย
อะไรเหรอ
หาจุกกู
กูเป็นคนทิ้ง
ได้เลยเพื่อน
กล้องกูยังไม่ทันแพนไปไหนเลยไอ้เหี้ยกูเกิด โอ้ยเหี้ยเหล็กลงมาจากพื้น
เล็กลงไปจากพื้นเหี้ยอะไรเล็กลงมาจากฟ้าไอ้ควาย
เหล็กลงมา
ไอ้เหี้ยก๊อฟโยนตังเล่นไอ้จัดฟ้า กูลงก่อน โอ้โห เอาเหี้ยอะไรไปรอดนะข้างล่างเส้นใหญ่เลย
มึงก็ลงมารับกรรม ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
เหี้ยคอมกระตุก
เนี่ย เป็นภูเขาเลย
ไอ้ก๊อฟ
คอมกระตุก
ลงมารับกรรมเลยสัส
ไอ้ โอ้ย โอ้
ก๊อฟเป็นไงบ้าง
อะไรเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยกูเก็บดาบไอ้เหี้ย
ไอ้
เฮ้ย ช่วยกูเกิดกูเกิด
ปวดท้องปวดท้อง ปวดท้องแล้ว
โง่ จะไม่แอบที่แน่
ไอ้เหี้ยก็มึงเสียวไข่แววตอนหล่นลงมาไอ้เหี้ย
ผมบอกแล้วมันเกี่ยวไข่
ไอ้เหี้ยของจริงไอ้ กูจะอ้วกว่ะ ทำแม่งเอา ทำเหี้ยอะไรก็ทำกูเฮ้ยจุ๊บหาแม่ง ไอ้ยาอยู่ไหนวะไอ้สัตว์ โอ้โหเหี้ยเจ็บคอเลย
เฮ้ย
อย่าตามกูมา
โอ้ย โอ้กูเกิด
ยารีบเดินไปที่เสาอย่างไวไอ้สัตว์โคหัน ไปว่ายน้ำเล่นแล้วไอ้เหี้ย
แล้ว แล้ว แล้ว
ไอ้เหี้ยดาบหายโอ้ยดาบอยู่นั่น
แล้ว แล้ว แล้ว
เฮ้ยเหี้ยอะไร เออโอ้ย
เอาหมดแล้ว นี่ก็ไม่ใช่อะไร
เอาบอลน้องพี่เอาบอลน้องพี่ไหม
มึงถามกูว่าโดนเหี้ยอะไรเลยไอ้สัสโอ้
โอ้โห
โอ้ยกูจะอ้วกไอ้เหี้ยขึ้นคอมาแล้วไอ้เหี้ย เหี้ยเมื่อกี้มันขึ้นคอเลยอะ จะอ้วกจริงอะ
โอ้โหไอสัตว์กูท้องเป็นตะคริวอะเมื่อกี้
ดูสองคนตรงนั้นดิพี่
โอ้ยพี่มันปาดอ่ะก้อน
เออ
แกงของ
กูตายได้ไงวะ
กูไม่รู้แถวนี้แม่งพินาศหมดแล้วไอ้เหี้ย
กับโดนกากอยปิดเลย
ว้า
เว้ยกากอยบินขึ้นมาเว้ยพี่โอ้ยดูเหี้ยเขากำลังต่อยอยู่ไอ้เหี้ยกากอยยิงกู
สัตว์ กี่ตัวนะ
แค่นี้ดียาวสี่ตัว
โอ้ยเหี้ยลมอย่างเงี้ยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เขาบอกว่าถ้ากูผ่านหน้ามันจะยิงกูไหมวะ
ดูกูโดนเนี่ยไอ้สัส ใจเย็น ลูกธนูหมดเฮ้ย เฮ้ยเอาโยนลูกธนูทิ้งยัดแหม่ เอ้า
เดี๋ยวนี้เราบิวถังดีๆไว้แล้วเราก็วิ่งเล่นกัน
เหี้ยลูกธนูกู
ผมจะไปตั้งฐานทัพอยู่ข้างบน ตั้งหลังคาให้แมปแม่งไง
โอ้ยเหี้ย
อ้ากูทำไม่ได้อ้า
อย่าตายอย่าตาย ตัวแม่กูตายแล้ว
โอ้โหเหี้ยมีทุกอย่างไอ้สัตว์ดาบเดิบแม่งวิ่งตามตูดไอ้เบ้กันสนุกสนาน
มึงที่กูมี
จะพูด มี10,000
ใช่มันได้ยังไง10,000วะไอ้สัตว์ กับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ตอนเนี้ยไอ้เหี้ย น้ำลายกูไหลหมดเลย เอาละเด็กๆเดี๋ยวมาดูพี่ชัยเอ็กฟลิปกันดีกว่า เอาพี่เลยน้อง โอ๊ยไม่ไอ้เหี้ยที่หาแล้วก็ผม